ขอทุนคืนก่อน เสียเยอะแล้วคุณผู้ชม เราจะเจ็บไปมากกว่านี้ ปึ๊บ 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 โอเค กด โดดล่ม ไปไปไปคูณสามคูณสาม อุ้ย ถึงคูณสี่แล้ววะ คูณสี่คุณผู้ชม ผมขอคูณสี่ เออ กดเลยคูณสี่ โอเค มา ไม่โลภครับ ไม่โลภ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Nova Crash นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย เอ เอ็ม บี Slot อีกเช่นเคยนะครับ มา เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา เดี๋ยวนะ ผมเอาทุนมาวันนี้ หนึ่งพัน คุณผู้ชม จะมาเล่นทีละ ห้าสิบ แล้วกัน เกมนี้ต้องอาศัยจังหวะดีๆ อืม เริ่มเลยครับ มา ผมจะไปทีละนิดนะ จะไม่เอาเยอะเท่าไหร่ แต่ได้เยอะก็ดี สักคูณสองไปฮะ สักคูณสอง มา ร้อยหนึ่งแล้วครับ เก็บไปเรื่อย เก็บไปเรื่อย ยังไม่ถึงไหนเลยคุณผู้ชม ผมตั้งเป้าไว้วันนี้ ขอ จะไม่เกินสักคูณสามแล้วกัน กลัวมันระเบิดก่อนละสิ แต่จริงๆถ้าเกินได้มันจะดีมากเลยนะ มาต่อครับ ยังไม่ถึงไหนเลยเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้ออกชั้นบรรยากาศโลกเลยแม่ง มารอกดเลย สัก สักคูณสามแล้วกันรอบเนี้ย ผมว่าถึง ถึงไหนล่ะ อีเวนเอ้ย มา ไป สู้เขา ผมว่าต้องได้บ้างแล้วแหละ คูณสาม คูณสามเอาเลย แม่งไม่เคยพ้น มารอบนี้เอาแค่ร้อยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ตรงหนึ่งร้อยเนี่ย ได้ปุ๊บกดเลย ขอทุนคืนก่อน เสียเยอะแล้วคุณผู้ชม เราจะเจ็บไปมากกว่านี้ ปึ๊บ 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 โอเค กด โดดล่ม ผมเก็บคูณ โห ทำไมรอบนี้มัน โอ้ย เกินไป โอ้โห ดูยานมันขึ้นไปดิ โอ้ เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราไม่โลภ ขอคูณสามนะรอบเนี้ย ต้องมาคูณสาม ไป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 คูณสามคูณสาม อุ้ย ถึงคูณสี่แล้ววะ คูณสี่คุณผู้ชม ผมขอคูณสี่ เออ กดเลยคูณสี่ โอเค มา ไม่โลภครับ ไม่โลภ ไม่เป็นไร ยานปล่อยมันไป ปล่อยมันไปยานอ่ะ มันจะไปไหนก็เรื่องของมัน โอ้โห มันขึ้นไปถึงคูณสิบห้าเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้แล้วมันคือ หืม นิดเดียวคือถึงคูณสิบห้า โอ้โห มารอบสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็พอ จริงๆ ถ้าคนแบบไม่โลภมากเนี่ย เอา เอาทีละแค่นี้ก็ได้นะ เนี่ย ทีละสามสิบ สี่สิบ หรือว่าเนี่ย ทีละห้าสิบก็ได้ ไปเรื่อยๆ ผมขออีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม จริง รอบเดียว อันนี้รอบสุดท้ายจริงๆละ จบนี่คือผมพอละ ปิดคลิป <coughs> รอบนี้มาแน่ครับ คูณสามโอเค ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ